ก็คือล่าสุด
ค่ะ
สืบพยานใช่ไหมคะ
สืบพยานไปแล้วทั้งหมดสามครั้งนะคะค่ะก็ครั้งที่สี่ครั้งต่อไปเนี่ยในวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนปีหกแปดเลยเพราะว่าคิวศาลท่านแน่นมากๆเลยนะคะก็เลยได้ถึงเดือนเมษาเลยค่ะ
อย่างล่าสุดการพูดคุยเป็นยังไงบ้างคะ
การพูดคุยในในชั้นศาลใช่ไหมคะก็จะเป็นเรื่องของ statement นะคะยอดโอนแต่ละยอดเขาก็ทนายเขาก็จะถามเราว่ายอดเนี้ยมันมีดอกเบี้ยอยู่ในในการโอนเงินหรือเปล่าเราก็จะตอบไปนะคะว่าในยอดนั้นเนี่ยมันเป็นเงินต้นมันมันไม่ได้มีผลตอบแทนอยู่ในนั้นเพราะว่าตอนที่เราโอนเงินให้เขาเนี่ยเราหักผลตอบแทนเรียบร้อยแล้วในทุกๆครั้งและในทุกๆครั้งเนี่ยเขาโทรหาเราทุกครั้งเนี่ยเขาต้องการเงินจากเรา ชวนเราไปลงทุนซึ่งคือเขาต้องการเงินจากเราเนี่ยเขาจะโทรมาแล้วก็คนต้องการเงินจากเราก็คือมานำเสนอ ในแต่ละยอดเขาให้ผลตอบแทนเราไม่เท่ากันมันก็ตั้งแต่ครั้งแรกแล้วแหละว่าเขาบอกแล้วว่าเขาจะเอาเงินไปลงทุนกระเป๋า ในส่วนตัวเขาเองเขาก็ลงทุนกับเพื่อนเขาไปด้วยแต่เขามาชวนเราและเขาต้องการเงินจากเรา ทั้งหมดที่เราโอนไปสามสิบสองครั้งอะค่ะมันมันเยอะมากๆเขาโทรแบบ โทรโทรเยอะมากต้องการเงินเยอะมากแล้วเราก็ได้นำหมายศาลไปดู statement เรียบร้อยแล้วอะค่ะ การที่เราจะลงทุนกับใครสักคนหนึ่งเนี่ยถ้าเราโอนไป หนึ่งหมื่น บาท ถ้าเขาเอาเงินเราไปลงทุนต่อเขาต้องโอนต่อไปให้คนอื่นถูกต้องไหมคะแต่ใน statement ที่เราเห็นเนี่ยเขาไม่ได้โอนต่อไปให้ใครเลยเขาโอนไปให้ลูกให้สามีกับเจ้าหนี้ท่านอื่นๆในยอดเงินแต่ละวันที่เขาได้รับทุกวันที่ลูกหมีดู statement ด้วยตาของลูกหมีเองเนี่ยเงินมันถูกกระจายไปที่อื่นในทุกๆยอด และเป็นอย่างนี้ทุกๆวัน เราก็เลยเห็นชัดเจนด้วยตาของเราเองเลยว่าเขาไม่ได้เอาเงิน หนึ่งหมื่น ในยอดนี้ ห้าหมื่น ในยอดนี้ สองแสน ในยอดนี้โอนไปให้คนคนนั้นที่เป็นลงทุนร่วมกันมันต้องเป็นคนคนเดียวกันแล้วก็ทุกๆยอดถูกไหมคะเนี่ยแหละค่ะก็คือสิ่งที่ลูกหมีอยากจะเล่าให้ฟังค่ะ
ค่ะหลังจากหลังจากที่มีการพูดคุยล่าสุดก็คือ
ค่ะ
สำหรับพี่ลูกหมีคิดว่ามันมีแนวโน้มไปในทิศทาง
คือแนวโน้มศาลท่านก็คงรับยื่นคำฟ้องของจากเราอะค่ะแล้วก็พอเป็นฝ่ายโจทก์ที่ให้ข้อมูลเสร็จแล้วเนี่ยก็น่าจะเป็นในฝ่ายของจำเลยพอถึงฝ่ายจำเลยเนี่ยทนายของเราก็จะซักค้านในฝ่ายของจำเลยค่ะก็จะเป็นขั้นตอนอันนั้นต่อไปอะค่ะแต่มันมีทั้งหมดสามคดีนะคะคดีที่พูดไปก็คือคดีฉ้อโกง ในวันที่วันจันทร์ที่สิบหกนี้นะคะก็จะเป็นคดีหมิ่นประมาท ก็จะเป็นอีกหนึ่งคดี แล้ววันที่ สิบเจ็ด วันอังคาร สิบเจ็ด ธันวาเนี้ยค่ะ ก็เป็นนัดไกล่เกลี่ยในเรื่องของคดีเช็คเด้ง ใช่ มันมีทั้งหมด สาม คดีที่เราแจ้งไปอะค่ะ เราก็ เจตนาเราตั้งแต่ต้นเลยก็คือ เราอยากให้ประชาชนระมัดระวังเรื่องการฉ้อโกง การหลอกลวงจากทุกๆคนทุกๆวงการ เพราะว่าคนเราเนี่ยมาหลอกลวงเราเนี่ยบางทีตัวลูกหมีเองเนี่ยก็ไว้ใจเชื่อใจกับคนที่หน้าตาดีบุคลิกดี มีชื่อเสียงโปรไฟล์ดี เราหลงเชื่อสนิท ลูกหมีก็เลยอยากจะเตือนภัยสังคม ว่าลูกหมีเจอแบบนี้นะ ทุกคนก็ระมัดระวังกันด้วย แล้วก็ในมิจฉาชีพในรูปแบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นซื้อขายออนไลน์หรือ การโกงเงิน <laughs> การหลอกลวงมันเยอะมากๆค่ะ คนเดี๋ยวนี้มัน เหมือนกับศีลธรรมก็น้อยลง แล้วก็เห็นประโยชน์แต่ส่วนตนกับส่วนครอบครัวที่จะไปใช้จ่ายกินอยู่สบาย แต่ว่า มันคนอื่นเดือดร้อนนะคะ เจ้าหนี้ก็เดือดร้อนเหมือนกัน ก็เลยอยากจะเตือนภัยสังคม และตัวลูกหมีก็เจ็บปวดตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราแล้ว มันเป็นวันปีใหม่ที่ลูกเงินลูกหมีเช็คมันเด้งค่ะ หนึ่งล้านแรกก็เด้งแล้วอ่ะ และการที่เขาจ่ายเช็คให้ลูกหมีมาทั้งหมดเก้าใบเนี่ย มันคือเราเรารอแล้วรออีก รอจน จนทุกข์จนหายทุกข์จนเครียดจนหายเครียดมันอารมณ์เราก็แบบเครียดกับเงินที่เราสูญเสียไปมันเป็นเงินเก็บของลูกหมีอะค่ะสองล้านอะ แล้วทุกคนก็จะเห็นว่าลูกหมีทำงานตลอด ใช่
และตอนนี้พี่ลูกหมียังมีความเครียดหรือว่าความกังวลอะไรอีกไหมเพราะว่าเราก็มีตั้งสามคดีแล้วก็เงินเราก็ยังไม่ได้คืนด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ค่ะ ก็มีความเครียดเหมือนกันนะคะ เพราะว่าค่าใช้จ่ายที่เราต้องใช้มันก็ต้องใช้นะคะ เราก็เรียนปริญญาเอกอยู่มันก็ต้องใช้ลูกหมีก็ drop เรียน เพราะมันต้องมีค่าใช้จ่ายในการเรียน แล้วก็ในเรื่องอื่นๆนะคะ คือตอนนี้เราทำงานหามาได้อะแต่มันก็ไม่ใช่ว่าจะเก็บได้เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์มันมันเก็บได้ก็แค่สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อะแต่เงินก้อนสองล้านเนี่ยมันเป็นเงินที่เราเก็บมาตลอดระยะเวลาที่เราเก็บก้อนนี้ไว้รักษาพ่อแม่ในตอนยามฉุกเฉินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราก็ไม่รู้ว่ามันจะฉุกเฉินเมื่อไหร่ ซึ่งเงินสดเราก็ไม่ได้เยอะอะค่ะ มันก็เป็นความเครียดของเจ้าหนี้เหมือนกัน ซึ่งแบบตรงเนี้ยตอนที่มายืมเงินเราอะพูดจาดี แบบ ไว้ใจพี่เถอะไว้ใจพี่ได้พี่การันตี ถ้าลูกหมีเดือดร้อนก็เอาเงินพี่ก่อน present แบบดิบดี แต่สุดท้ายตัวเอง ตอนนี้ยังไม่มีเงินไปจ่ายลูกหนี้คนอื่น สามพัน ที่ลูกหมีได้ยินมาเขายังไม่จ่ายเลยเดือนเดือนที่แล้วอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยรู้สึกว่า คือคุณคุณทำแบบนี้เพื่ออะไร แล้วก็ เหมือนกับ คนอย่างนี้อยู่ในสังคมมันก็น่ากลัวค่ะ ถ้าลูกหมีไม่ไม่ออกมา มันก็จะเป็นอันตรายต่อบุคคลท่านอื่นๆที่อยู่ใกล้อะ
อย่างล่าสุดที่เจอก็คือเจอเผชิญหน้าเลยไหมคะ
เจอเผชิญหน้าสามสามเอ่อสามครั้งแล้วค่ะ สามสองครั้งค่ะขอโทษทีเจอเผชิญหน้าสองครั้งแล้วครั้งแรกเขาไม่ได้มาอะไรเงี้ยสองครั้งก็เจอค่ะ
อย่าง
อย่างล่าสุดอีกฝ่ายหนึ่งก็จะบอกว่าพี่ลูกหมีคือตั้งใจทำลายชื่อเสียงเขา
มันไม่ได้ตั้งใจอ่ะก็หลักฐานมันเห็นอยู่แล้วว่าหนึ่งมกราคุณไม่ได้จ่ายเราและเราทวงทุกวัน หนึ่งเดือนมีสามสิบวันกว่าที่ลูกหมีจะแจ้งความคือสี่เมษา มันเกือบเก้าสิบวันเกือบร้อยวันที่ฉันทวงเธอแล้วฉันไม่ได้ออกมาพูดชื่อเธอเธอออกมาหน้าสอนอเองว่าเธอเป็นใคร วันที่แจ้งความสอนอทองหล่อสี่เมษาเนี่ยลูกหมีอ่ะโทรหาเขา เปิด speakerphone ต่อหน้าพนักงานสอบสวนและเพื่อนที่ไปแจ้งความร่วมกันเขาก็รับทราบเขามีโอกาสเคลียร์เขาก็ไม่ทำและไหนบอกว่าลูกหมีจะไปทำลายชื่อเสียงเขาได้ยังไงมันไม่ได้ทำแล้วลูกหมีแถลงข่าวครั้งแรกที่สำนักงานของอาจารย์เดชาคือวันที่สิบสามมิถุนา เมษาพฤษภามิถุนาเกือบสามเดือนคุณมีโอกาสเคลียร์ มันยาวนานมากแล้วคุณจะมาบอกว่าคุณไม่ได้จ่ายหนี้แค่วันเดียวหรือว่าคุณจะมาทำลายชื่อเสียงคนที่ทำลายชื่อเสียงคือตัวคุณเองที่คุณกระทำแบบเนี้ย กับลูกหมีกับเจ้าหนี้คนอื่นๆงั้นมันไม่มีเจ้าหนี้คนอื่นๆออกมายืนรวมหรอกค่ะมันมีอีกหลายคนที่เขาไม่ได้มาออกแล้วก็มีอีกหลายๆคนที่เขาไปยืมเงินคนอื่นที่ลูกหมีทราบข่าวมาอย่างเงี้ยนี่คือเป็นแค่เล่าให้ฟังอะนะคะซึ่งแบบ คำพูดคุณมันมันมันไม่ได้ตรงกับความเป็นจริงเลยแล้วคุณจ่ายเช็คมาเก้าใบเพื่ออะไร เงินคุณไม่มีในบัญชีคุณเขียนเช็คได้ยังไง การกระทำของคุณคืออะไร มันทำเป็น ทำมานานแล้วอะไร
เขาบอกว่าเหมือนเวลาเราออกมาพูดอะไรอย่างเงี้ยเขาเหมือนว่าเราอะก่อกระแสเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อเหมือนหิวแสง
ลูก เหมือนหิวแสงคือคนเราความดีคนดีอยู่ที่ไหนอะแสงมันเข้าหาเองค่ะแล้วทุกคนลูกหมีอยู่ในวงการยี่สิบหกปีลูกหมีก็เป็นคนปกติที่แบบ ทำงานปกติลูกหมีไม่เคยจะไป อวดใดๆทั้งสิ้นลูกหมีก็ทำงานของลูกหมีอยู่แล้วลูกหมีก็เปิดโรงเรียนสอนเดินแบบมายี่สิบปีแสงลูกหมีไม่เคยหิวเลยค่ะเพราะว่า เราประมาณตนอยู่แล้วไม่จำเป็นถึงเวลาเดี๋ยวมันแสงมันมาเองค่ะแต่เราก็เชื่อมั่นในความดีว่า เจตนาเราคือช่วยเหลือสังคมเลยลูกหมีอายุเท่าไหร่แล้วลูกหมีอยากจะเป็นตัวอย่างให้สังคมว่ามันมีคนแบบนี้อยู่นะคุณต้องระวังประชาชนต้องระวัง แล้วมันก็เป็นจริงปีนี้ก็คือข่าวออกมาเยอะมากที่แบบ คนเราแบบ อยู่ในวงการไปหลอกคนอื่นแล้วก็ดาราท่านอื่นๆก็โดนกันเยอะแยะจนทุกคนก็ต้องออกมาเพื่อปกป้องทวงสิทธิ์ของตัวเองทวงเงินของตัวเองเงินจะหมื่นเดียวสองหมื่นสองแสนมันคือเงินค่ะที่เจ้าของเงินเขาต้องการคืนแต่คุณเอาเงินเข้าไปหลักฐานก็มี แล้วคุณไม่คืนนะคะ มันจะถามว่าใครหิวแสงมันไม่ใช่แล้วมันเป็นเงินของเรา อย่าการแก้ปัญหาก็บอกตลอดว่าถ้าคุณยอมรับมันก็น่าจะดีขึ้นแต่นี่คือยอมรับยอมรับว่าเอาเงินไป แต่ว่าไม่คืน
คิดคิดว่าบทสรุปมันจะ จบ
บทสรุปก็คงต้องให้ศาลตัดสินนะคะก็คงน่าจะปีหน้าก็ไม่น่าจะจบ ปีหน้าก็คิดว่าน่าจะยังไม่จบส่วนเงินสองล้านนะคะที่เราต้องได้คืนน่ะ ลูกหมีก็คิดว่าในเมื่อเจ้าหนี้คนที่ผ่านมาเนี่ยสามพันเขายังไม่จ่าย <laughs> แล้วลูกหมีจะทำยังไง ก็คือต้องทำงานเก็บเงินใหม่เริ่มต้นใหม่ดีกว่าใช่แล้วก็แบบเราก็เป็นของเราเหมือนเดิมค่ะทำงานทำดีที่สุดเท่าที่ทำได้แล้วก็ เป็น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 ครูสอนเดินแบบสอนลูกเรียนเราก็ต้องทำงานของเราแล้วเราก็เราก็ต้องยึดมั่นใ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 นความเป็นเราอ่ะก็ต้องสู้ต่อไปอ่ะ
เขาก็บอกว่าจะ
คือคิดว่ายังไงก็จะไม่ได้คืน
คิดว่ามัน มันเป็นเหมือนอภินิหารหรือว่า <laughs> โชคดีหรือว่าบุญหล่นทับมั้งคะกว่าจะได้คืนอันนี้ค่ะใช่
มีแบบไปไปไหว้ไปขออะไรไหมคะว่าแบบขอให้ได้คืนอะไร
ก็มีไปไหว้ไหว้พระนะคะก็มีไปทุกวัดเดินทางไปไหนก็จะไปไหว้ทุกวัดแล้วก็ทำบุญอะไรต่างๆก็จะอธิษฐานเมื่อวานไปงานบวชมาก็อธิษฐานอธิอธิษฐานสิ่งเดียวเลยค่ะหนึ่งปีแล้วว่าขอให้ได้เงินสองล้านคืนแล้วลูกหมีก็บอกตรงนี้เลยว่าถ้าคืนเงินก็คือจบ แต่ถ้าไม่คืนก็ทวงกันไปเรื่อยๆอะค่ะรอไปเรื่อยๆค่ะเพราะเงินทุกบาททุกสตางค์เป็นเงินของที่ลูกหมีทำงานจริงๆ
ค่ะแต่อย่างอย่างก่อนหน้านี้ที่ลิลลี่ยกมือไหว้สวัสดีเขาแต่เขาแบบไม่รับไหว้อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
พี่ลูกหมีมองว่ายังไงบ้างคะ
ก็ลูกหมีอยู่ในบัลลังก์อะนะคะแล้วก็ลิลลี่เขาตามมาทีหลังเราก็เลยไม่เห็นซีนนั้นนะคะแล้วก็แต่ลิลลี่เขาก็เล่าให้ฟังก็เป็นสิทธิ์ของเขาที่เขาจะไม่ไหว้หรือไม่พอใจอะค่ะ ใช่ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอภาพเย็นหน่อยนะคะแป๊บนึงนะคะ